ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณอะไรเนาะ คุณเจมเวฟนะคะแอดนินจ้าคุณพี่การนะคะ คุณอะไรเนาะคุณหลินลิน
ข้าวอะไรครับพี่เสือ
คุณหลินลินเนาะ
อันนั้นห่ออะไร
น้องเจมนะคะ คุณจำนงบอกกินแล้วนะ กำลังจะออกเดินทางแล้ว
ไม่ถือหรอก ไม่จุดไหน
อ่ะแอดเสือ <laughs> อ้าวมาอีกแล้วขวัญใจแอดเสือ จะซื้ออะไรอีก
ลมเหลืออะไร
ซื้ออะไรอีกนะคะขออภัยนะคะพิมพ์ชื่อไม่ทันเป็นอันว่าสวัสดีทุกคนนะ
ขอบใจขอบใจขอบใจมาก อ้าว
เสือแอดแอนเป็นพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนไปแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าแอดมินนะคะติดแจเลย ค่ะคุณจำนงนะคะ ยังค่ะยังค่ะ ยังอยู่ที่นี่ก่อนนะคะยังไม่ออกมา เราก็เตรียม ออกเดินทางแล้ว
ฮะ
รอรอรอก่อน <laughs>
เขาบอกว่าเลือกเสือ เออ
คุณอะไรเนาะ
เขาบอกเลือกเสือวันนี้ เมื่อคืนบอกว่าเลือกเสือแต่ห้อง
โอ้ นกเยอะมากเลย นี่นะคะบินว่อนเลยนะคะนก
โซฟงโซฟาอ๋อไม่ใช่เสื้อผ้ามาหมดเลยนะเตรียมสมุดเพิ่ม
สวัสดีนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท่านโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์นะคะ เอฟ ซี เยอะเลย
นานไหมใช่นานไหม เราออกจากห้องนานนานไหม เหรอ
อ๋อใครนะนั่งโทรศัพท์ยิ้มอยู่เนี่ยโอ้บ่าวมืดนะคะบ่าวมืด คุณลักกี้อ๋อ มันเหมือนเหมือนเนาะเหมือนเหมือนคุณลักแต่ว่าตัวตัวหนังสือไม่เหมือนกันเนาะ คุณคุณจันทิพย์นะคะ วงศกุลนะคะสวัสดีค่ะ โอ้มีแต่ผู้คนนะคะ แต่งตัวสวยๆหน่อยน้องปุ๊มาแล้วนะคะลูกใหญ่ฮันนี่นะ
เออใช่ใช่
ปุ๊ก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ เราก็จะเดินทางมากับมาค่ะพี่ใหญ่นะคะคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวลุงน้อยขอถามหน่อยทำไมเมื่อคืนไม่นอนกับเสือ ทำไมคะ
อืมมินน้อย
สาเหตุอะไรเอ่ยทำไมไม่นอนกับลุงเสือ
สวเนาะ
ไม่ตอบ
ขวัญใจทุกคนเลย อ่ะไปแล้ว ก็คงจะซื้อขนมตามธรรมดาของมินน้อยเนาะไปที่ไหนก็ต้องซื้อขนม
ขอคำตอบขอโทษ
อ่ะไปแล้ว
ทำไมไม่นอนกับลุงเสือเมื่อคืนไม่ตอบ ห้องแอร์ห้องห้องมันเย็น
สวัสดีนะคะคุณ สบายดีค่ะคุณลัก คุณลักกี้เนาะ
เออพงกหน้าแล้วพงกหน้าแล้วรู้แล้ว
คุณลักกี้แล้วก็คุณอะไรเนาะเนี่ยค่ะคุณจำนงนะคะ
น้อยบอกว่าห้องเสือเสือเขาพงกหน้าแล้ว เขาพงกหน้าแล้วเพราะว่า
โอ้นกกันเยอะเลย
แอร์เย็นมากเกินไปไม่นอน สรุปแล้วคือ
นกเยอะเลยนะคะ
ห้องเจ้าแอร์เย็นเกิน เมื่อกี้ไปถามแล้วเขาทำนี้
จะมี จะมีคนคนโทรไปหาค่อยว่าของค่อยร้อน
ใคร
ปุ๊
อ้าวเหรอ
เหรอ
อ้าวเขาไม่เปิดแอร์
อ๋อมันต้องปรับตรงนั้นนะ
อ้าวอาจารย์สุชีพสวัสดีค่ะอาจารย์สุชีพก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะทุกรอบนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณ
ต้องล็อกแอร์เย็น เอ๊ะสงสัยเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่หรือเปล่า
เฮ้ย
จำนงนะคะคุณสุบินนะคะคุณ
เขาจะติดลุงโกแล้ววันนี้
น่าจะใช่อยู่
สุชีพนะคะคุณลักกี้นะคะ
เขาเลือกลุงโกแล้วหรือเปล่าเนาะ
นิด
สวัสดีค่ะคุณนินจาคุณจำนงนะคะ
วันนี้ติดใคร
อ๋อยังยืนยัน ยังยืนยันว่าจะเลือกติดลุงเสือ
คุณบำรุงไกรศัพท์สวัสดีค่ะคุณสุชีพนะคะสวัสดีค่ะคุณอะไรเนาะเนี่ยสวัสดีครับคุณนินจานะคะ
ติดเสือ คนชี้มาที่เสือเหมือนเดิม
แต่ว่าณนาทีนี้ขอติดลุงโกแป๊บหนึ่ง
มินน้อยน่ารักมากๆค่ะ <chuckles> ไม่มีงอแงเลยนะ
ไม่ไม่เมื่อกี้เลือกติดเรา
พลังเยอะจริงๆค่ะ
อันนี้ก็จะติดโกแล้ว
คุณแอนนี่นะคะคุณประภัยนะคะ
เดี๋ยวก็จะไปจะติดเสือไปก่อน เราปลอดภัยแล้ว
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณสายใจไกรสอนสวัสดีค่ะ คุณดอนสาโรจน์นะคะสวัสดีค่ะ แล้วแต่จะคิดนะคะสวัสดีครับคุณเจ้ยสวัสดีจ้า มีใครนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะสวัสดีนะคะคุณสำรวยนะคะสวัสดีค่ะ คุณอะไรเนาะคุณธิดารัตน์นะคะสวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะทุกอืมคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
แรกวันนี้
อ๋อ ค่ะ อืม